ຕອນນີ້ແມ່ນຂ້ອຍมาฮอดບ້ານໂພສີແກ້ວເມືອງໄຊພູທອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດແລ້ວ ດຽວຂ້ອຍຊິพามาเลาะเบิ่งบ้าน แต่ตอนนี้เดือนจากเดือนอะไรเนี่ย
โอ้ย สิปีหนึ่งวะ
ปีหนึ่งเลย แจ็คกี้
ฮะ
ลูกหลานนะ เป็นหลาน เดี๋ยวสิพามาตัด ไม้สังไฟไม้ไผ่บ้าน เฮ็ดบั้งข้าวหลาม ไผขึ้นไม้อันนี้เป็นไง ไม้ไผ่บ้านเนี่ย ขึ้นเป็นอยู่บ่ จักตัดเป็นเฮ็ดบั้งข้าวหลามนะ
โอ้
เดี๋ยวเอามาถ่ายคลิปเนี่ยนะ ขึ้นเป็นบ่ตัดเป็นอยู่บ่
ขึ้นอยู่ห้อง
กล้าตัดบ่
เบิ่งกันสูงเนาะ
บ่สูงดอกมา มาเบิ่งมา มันสิไปสูงจักเทื่อ
เต้นเลยนะ
เสียกินบ่ข้าวหลามเนี่ย เดี๋ยวเอาผ้าก่อน ไปนั่ง ใส่ผ้าตัดอันเนี้ย ผ้าตัดไม้ไผ่บ้านนะเฮ็ดบั้งข้าวหลามก่อน โอ้ยเป็ด หลายตัว เดี๋ยวมาเอาผ้าก่อนมันสิเข่าอยู่บ่ล่ะ เข่าอยู่บ่นี่
เออเขา
เออเข่าอยู่เนาะ ตอนนี้แมันได้ บ่ ยอดมันเคยได้บ่นี่ ยอดมันเขาเอาบ่ ยอดมันเขาเข็ดได้บ่
ได้เลย
เอาขาดได้มัน ยาวโหบ่จ๊ะ หนักซะบ่อ่ะเบี้ยงถือไว้
ก็นักเลย
อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้มันได้มาสักบ้องหนึ่งสองบ้องเนาะ ได้บ่ มีคนขึ้นให้เข้าใจอะไร
เพราะจะได้กินเลยไม่ทัดคออะไรอีกนะ
ฮะ เครื่องกลางคนละ ว่าได้อยู่บ่นี่
ได้อีดอกมันอ่อนโพด
เนี่ย พอดีได้อยู่อ่อน ได้อยู่บ่เขาอ่อนโพด โอ้ย จากระบบใด อ่อนแห้ง เบิ่งไฟไหม้ใส่นะ เอา <laughs> สั้นครับ <laughs> สั้น เอออะ มาเบิ่ง หมู่บ้านทางนี้ เบิ่งคนทางนี้ ไอ้ลุงอะ <laughs> ลุงเดี๋ยวลืมเลยเราขายเลขนะ ลืมชื่อเลย พามาลินบ้านทางนี้ก่อน อ้าว หาเข้ามา หาเข้ามา <laughs> เดี๋ยวมาลินทางนี้ แต่ละคนเขา โอ้เป็นยังเนี่ย เออ เอ๊ะเอามาแล้วเอาอยู่พุ่นแล้วเอาคุณลุงทองแล้ว โอ้หัวเป็ดขังเลย
ว่าเป็ดสิย่างเป็ดนี่แหละ เฮ้ยเป็ดทางไหน
เราลินแถวนี้แหละ
หาหล่อลิ่นนี่นะ
เราลินแถวนี้แหละ โอ้กำลังลวกน้ำร้อนพอดีเลย
เออกำลังลวกน้ำร้อนกำลังที่ย่างเป็ดนะ
ย่างเป็ด
เออ
<laughs> ยังลืมซื้อเลย อ้าว ย่างเราลินแถวนี้แหละ เผาบัก โอ้ยบริเกียวเข่าได้มาจังไหนกับเมื่อแหละฮะ วิศวะนี่แหละ โอ้ขนมไม้ใส่
เมื่อก็อองชักง่ายมันก็บ่มีจัง
รอลินในบ้านนี่แหละ <laughs> เอ้ยอะ <laughs>
บ่โก
ฮะ
ทางดำบ่
มานอนนี่แล้วมานอนอยู่บ้านนี่แหละ เนี่ยเผาบังข้าวหลามกินอยู่
ฮะ
เผาบังข้าวหลามกินอยู่
ใช้มักหลามนะ
ไปตัดมาแล้ว
เดี๋ยวสิมาเกี่ยวข้าวช่วยเพิ่นเมื่อยใช่บ่
เกี่ยวอยู่อื่นบุรีเกี่ยวซวยนะ
เอานะฮะแม่โตพ่อโตเขาเกี่ยวหยุกหยุกอยู่นะหัน
อยู่ที่ไหน
ตัวเทิงยังตัวลุ่มแล้วมืออื่น
เออมืออื่นมาแล้ว
แต่โตเกี่ยวน้ำป้าโตปลาเขียวโตน่ะ
มาเผาบังข้าวหลามไปซื้อเมื่อนะ อ่ะ
เวียงเฮ็ดเวียง
ฮะ
เวียงบ่ตัวเวียง
หมอไปเฮียนอยู่นั้น จังหวัดอุบล ไปฝึกงานอยู่กรุงเทพเด้
เออ
เออ เบิ่งในพามาเบิ่งควายไม่เท่า ควายไม่เท่าครับ อันนี้ควายตัวสี่ตัว ควายอยู่ประเทศลาวกันมันก็จะบ่ใหญ่คืออยู่ประเทศไทย ถือว่าเป็นควายที่น้อยหลาย เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้ก่อน ทางนี้ก็ โอ้ยมารอลินซื่อเฮ้ยพี่สังกันนะ เอาแล้ว โอ้เข่าหน้าได้นี่ เข่าหน้าได้ ฮะ
เขาหน้ากระตอด
นากระตอดอยู่ใช่นากระตอด
อยู่ เด้ทางดูมาไฟ
โอ้ดินไว้ยังเนี่ย เอาผัดย่านยัง พากันย่านเลยจ้ะ โอ้ย เออได้หลายเนาะ เบิ่ง ข้าวยาข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนี่ย
เขาเหนียว
ข้าวเหนียวเว้ย พอดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวข้าวก็เรียกว่า เฮือนใดก็จะมีแต่ เกี่ยวข้าวแล้วก็ ขนข้าวนี่แหละ ข่อยก็น่าจะได้เกี่ยวข้าวมื้ออื่น เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าวมื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้ข่อยมา เบิ่งบ้านเดี๋ยวข่อยสิพามาเผาบังข้าวหลาม เดี๋ยวยามมื้อแลงก่อน
บ้านเฮา
มีตัวซุกอยู่บ่บักกีดานี่
ชุกแล้ว
ลุกแล้ว
มีบ่ตัวใดซุกเนี่ย
อยู่เทิงคนแล้ว
ใส่ละคนขึ้นนะเอาเบิ่งดูค่ะ มีอยู่บ่
บี้ขึ้นบี้บี้บี้
<laughs>
ได้ขึ้นมาในนี้บ่ได้มีวาสนาได้จกนะ ยังในเสือ
อันนี้บ่ซุกบ่นี่นะในตีนี่นะ
เอา
เรียกมือได้บ่
เรื่องอะไรมัน
เบิ่งโยนลงมาเบิ่งอ่ะ
ดูบ้าง
โอ๊ย อันนี้
เอาแล้ว เอาเจ้า
พอดีใช่ไหม อันนี้มักซิดาบ้านเขาเรียกมักซิดา
เดี๋ยวกูมาเด้อบี้
ขม จืดๆลงจางหวาน
ไปมันไปมัน ชาวสนามเนี่ย ชาวชาวบ้าน
เอาไว้เนี่ยก็แซ่บแซ่บหลาย ไม่บ่เพราะ มีอีกบ่ ต้นเดียวอีกบ่
ที่ชิพ้นโอ้สนาม ไปเห็นแล้วนะครับตอนไปเห็นประมาณ
อ่ะโอเคขอบใจขอบใจ
ไม่เห็นไม่เห็น
มึงเมื่อมือได้กู
มืออื่นมืออะไรมือ
เมื่อบนเลยบ่
บัญชี
อ่ะสิเมื่อบนเลย
ฮานามฮานามเมียมันขี้ป้าแล้ว
ฮะ
ป้าแล้วเมียมัน
เออ
เมียมันป้าแล้ว
เออ
ใช่ว่าเล่นเนี่ย ใช่ว่าเล่นเนี่ย
อ่ะฮะ
ตอนนี้
<laughs> เออไปกัน แล้วไม่ตาเบิ่ง เดี๋ยวมันรู้สึกว่ามันเงียบหลาย แต่ก่อนนะมัน คนวุ่นวันวุ่นวันเดี๋ยวนี้แมน เด็กน้อยก็เริ่มเกิดใหม่แล้วก็ คนเก่าก็ เริ่มออกไปหาเวียกงานเฮ็ดอยู่นอกเมือง เข้าเมืองใหญ่อะนะ เดี๋ยวมาหากินน้ำก่อน น้ำเพื่อนลุงค่อยนี่ มีน้ำเย็นอยู่บ่ลุงครับ น้ำเย็นมีบ่ น้ำเย็นเนี่ยเหรอ บ่ได้มีบ่เบิ่งเดี๋ยวกินน้ำตู้เย็นก่อน นี่แหละ โอ้มีอยู่ เดี๋ยวเอาไปกินใส่จอกอยู่นอกเอา นี่ มาหน่อย ตาแพงอะ หล่อเลย คือบัวบ่ปากยัง เงียบไป ไปแล้ว <laughs> กินน้ำกินก่อน มันจะไปหิวน้ำแพง น้ำนี่ก็จะเป็นน้ำลายแต่ว่าหายเข้าตู้เย็น เดี๋ยวคำประมาณจักหน่อยเดี๋ยวมาเข่าให้มันในก่อน แล้วจังไปซื้อกะทิมาเฮ็ดบังข้าวหลาม แต่ว่าข้อยได้เผือกได้มันนะ จักสิเอาใส่มาใส่ เดี๋ยวสิมา ดังไฟขึ้นอีกก่อน เดี๋ยวก็เอาบังข้าวหลามนี่วางใส่นี่ให้มัน สุกบ่โดนดอก ตอนนี้บังข้าวหลามมันก็ได้แล้ว หาบัง กินอยู่บ่บังข้าวหลาม กินบังข้าวหลามบ่ ที่จริงถ้าว่ามีท็อปปิ้งแบบพวกเผือกพวกมันเอามาใส่ก็ได้ แต่ว่านี่มีเพียงแต่ อันเข่าแล้วก็น้ำดอกอัญชันแล้วก็น้ำกะทิ มีแค่นี้แหละ แต่ใส่น้ำตาลอยู่ แล้วถ้าประมาณสัก13 นาทีเรา มาพากินกัน ตอนนี้แมนบังข้าวหลามได้อยู่บังหนึ่งสุกแล้ว ถ้ามันสุกก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวถ้ามันเย็นก่อน เดี๋ยวก็พากิน จับเปิ้งฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ตอนนี้แม่นได้บังคลามมาลามมาสองบั้งเดี๋ยวเอาไปพาอยู่นาพุ่น เดี๋ยวขึ้นรถนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยต้องได้ขับรถคันนี้กลับ ไป บ่ฮู้ว่ายังสิขับได้บ่ โคตรแน่นเลย เดี๋ยว สิมาลองติดจักรรถไถเบิ่ง สิลองติดไถเบิ่ง เอานี่แหละ รถไถคันนี้แม่นรู้สึกว่าเบรกบ่มี ติดบาทเดียวได้เลย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิขับไปได้บ่ เขาว่าสิเอาไปค้นเขา เอามาค้นเขาก็เลยว่าสิขับเมื่อ เดี๋ยว ฮะ
ปั้นอยู่ปั้นใช้ห่างเพื่องนี่เด้อเพื่องเด้อ
อ่า โอเคโอเค
อันแย่งตัวแย่งตัวใช่
เดี๋ยวมาเอาเนี่ย ขนแยงขึ้นไปเพื่อห้องใส่เข้า เดี๋ยว มาเบิ่ง skill การถอยรถ อู้โคตรแข็งเลยรถนะ โอเค เดี๋ยว ค่อยขับรถไปนาโคกก่อนเดี๋ยวสิพาพ่อขลามไปกิน เดี๋ยวขอปิดกล้องไว้ซ้ำนี้ก่อน ตอนนี้แมนคอยเดินทางมาฮอดทางดำแล้วเกินว่าบ้านสายลมเย็น บ้านนาโคกเลยแหละ บ้านที่เพื่อนคอยเอง เดี๋ยวค่อยเอาบังคลามมาเดี๋ยวสิพาให้กิน สิพาเบิงว่าสิสุกอยู่บ่ให้เบิงคือกันกับเขาขายอยู่ตามทางบ่ ตามบุญตามอย่างนั้นนะคือเขาขายอยู่ตามบุญบ่คล้ายๆคือเนาะเดี๋ยวลองมาปอกกินเบิงเฮามาปอกกินทางในมันเบิงสิได้บ่วะนี่ เป็นมะขามอันนี้แหละ เดี๋ยวลองซิมเบิงคือบังขามทั่วไปเอานี้เอาแมนเอาเข่ามาเฮ็ด เอาเข่าไม้นาตัวเองเฮ็ดแซ่บไปเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวค่อยสิพาไปเบิ่งการเก็บเกี่ยวข้าวอยู่นาโอเค welcome.